สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้ ฝนตกเริ่มปล่อยๆนะคะ สวัสดีวัน วันทำงานของแม่แหลมนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ ส่งแรงใจไปเต็มร้อย ไม่ได้ไปมุก ด้วยภารกิจนี้ล่ะค่ะ เก็บขี้ยางค่ะวันนี้ เป็นวันที่กลุ่มของพวกเรานะคะ คนที่ทำ ขี้ยางทำสวนยางนะคะ เก็บวันนี้แล้วก็พักไว้หนึ่งคืน ขายพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเราไม่ทันเขาก็คือ อ่าเราต้องไปขายเอง เราไปขายเองก็คือราคาไม่ค่อยดีอะค่ะ คือถ้าขาย รวมกันขายหลายๆคนก็จะทำให้ อ่าเราได้ราคาดีขึ้นมานิดนึง ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปให้กำลังใจแม่ชมพู่ที่มุกดาหาร แต่ว่าส่งกำลังใจไปเต็มที่ค่ะ มั่นใจอยู่แล้วนะคะ ว่าแม่น้องนี่ ต้อง อ่าเข้มแข็งแล้วก็ มีความพร้อมเต็มที่ ก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าส่งกำลังใจไป เต็มร้อยเกินร้อยนะคะสำหรับพวกเราเนาะ วันนี้ก็พามาดู ขี้ยางนะคะ เก็บเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะผลงานวันนี้ ก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ เป็นวันที่ ขายนะคะ พักไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะงวดแรกของของปีนี้ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากรีดนี่ กรีดไม่เท่ากันฝั่งฝั่งทางนี้จะกรีดก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็ กรีดช้านะคะ ก็เลยได้น้อย จะได้เยอะเฉพาะฝั่งนี้ ก็พอเป็น อะไรที่ส่งลูกเรียนแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็ มีประจำแล้วล่ะ ลูกเรียนทำให้ เราต้องเตรียมความพร้อมทุกขณะนะคะสำหรับ เงินเนาะแต่เราก็โชคดีนะคะที่เรามียาง ก็คือขายเดือนละสองครั้ง ถ้าสมมุติว่าฝนตกไม่ได้กรีดก็มีการ ยืดออกไปนะคะตาม ตามความพร้อมตามยางนะคะ ว่าเราได้มากได้น้อย นี่ก็คือสาเหตุที่แม่แหลมนะคะ ไม่ได้ไปมุกในวันนี้ มาดูค่ะ มาดูตาสิงยัด เนี่ยค่ะ จะเสร็จแล้ว ก็เหลือ ตรงนี้ เอาใส่ถัง ก็เรียบร้อยค่ะ ได้แค่นี้ละค่ะ งวดนี้ งวดหน้าก็น่าจะได้ประมาณนี้ละค่ะ มาตรฐานก็คืออันนี้ก็คือเราเปิดกรีดครั้งแรก เกือบเดือนนะคะนี่ ฝั่งนี้ค่ะจะจะได้เยอะหน่อยเพราะว่าเรากรีดก่อน ฝั่งนั้นนู่นค่ะก้อนเล็กๆ ฝั่งนี้ก็จะก้อนใหญ่ๆโตๆหน่อย เนี่ยค่ะ บึ้ม นี่ครับพนักงาน พนักงานเก็บขี้ยาง
มันถอนขี้
ก็ได้ดูไลฟ์สดของหลายๆช่องนะคะ วันนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่น้อง ต่อต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นของคนในครอบครัว ส่วนของชาวบ้านก็น่าจะประมาณเดือนสิงหานะคะ เท่าที่แม่แหลมได้ดิน ได้ยินได้ยินคนที่ได้รับหมายแล้ว ของตาสิงห์นี่เดือนตุลา ไกลค่ะ อีกนาน
ไปเอามาจังน้อยมัน
เอาหรือบ่ นี่ค่ะพามาเบิ่งคือขี้ยาง เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยเห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แปดถัง ปกติก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ แปดเก้าถัง แล้วแต่อ่า ออกน้อยออกเยอะ แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวน้ำยางจะออกเยอะก็จะได้เยอะอยู่ครับ เก้าถัง สิบถังก็มีเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสิบนาทีนะคะ ขณะที่แม่แหลมทำคลิป เชื่อว่านะคะ อยู่ที่มุกคงจะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ยังไม่ได้ดูนะคะ ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ตามความเคลื่อนไหว เพราะว่าเราทำงานเพิ่งเสร็จก็ เนี่ยค่ะ ไปเอาโทรศัพท์มาทำคลิปก่อน กลิ่นจะเหม็นนะคะ กลิ่นจะเหม็น เหม็นสมกับที่ถูกเรียกว่าขี้ยาง นี่แหละค่ะ อันนี้คือ กี่มีดเนาะ เจ็ดมีดนะคะ เจ็ดมีด แต่ว่าฝั่งนั้นก็คือได้น้อยกว่า อันนี้ก็คือก้อนใหญ่ๆนี่ก็คือเยอะมีดกว่า ก็นัดต่อไป คาดว่าพวกเรานะคะ ก็คงจะได้ไปให้กำลังใจชาวบ้านนะคะ ส่วนของชาวบ้านที่ มีหมายหมายนัด ก็มีหลายๆคนนะคะ จะพูดว่า ถึง คิวของเขาต้องไปเป็นเพื่อนเขานะ จะชวนจะบอกพวกเรานะคะ ก็เราก็จะไปนะคะ อ่าเนี่ยค่ะสาเหตุที่ ไม่ได้ไป ก็คือขนาดเก็บสองคนนะคะนี่ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะแต่ช้ามากเพราะว่า พื้นที่ของเรานี่เป็นพื้นที่ ลาดนิดนึงนะคะถ้าเก็บคนเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะตาสิงเก็บคนเดียว วันที่มีกฐินเนาะเราไม่ได้มานะคะเราติดงานกฐินที่วัด มาเก็บคนเดียวนี่ตั้งแต่เช้าจนหกโมง ถ้าคนที่เขามีเยอะๆนะคะเป็นพันต้นนี่เขาก็ต้องจ้างคนเก็บด้วยนะคะ ทั้งแกะทั้งแงะทั้งอะไรนี่ค่ะ นี่ก็คือ ยางของแม่แหลมนี่รวมทั้งที่นาก็ประมาณห้าร้อยนะคะห้าร้อยต้น คือไปเก็บที่นามาก่อนนะคะเมื่อเช้าได้ถังหนึ่ง ฟ้าก็ ดังบึ้มบึ้มอยู่นะคะเย็นนี้ฝนน่าจะตกถล่มทลายหรือเปล่าเพราะว่าดูโน่นค่ะมืดมาก มีแต่ก้อนเมฆ จริงๆแล้ว เก็บยางเสร็จว่าจะไลฟ์สดละค่ะดูบรรยากาศแล้วไม่น่าจะได้ ก็เลยทำคลิปนะคะ ด้านโน้นก็เป็นภูป่าพาง นี่ค่ะกำลังจะเสร็จแล้ว ก็เอาถังเล็กมาใส่ เสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับแล้วค่ะเพราะว่าฝนน่าจะ ตกแล้วจะทันบอ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ อันเล็กนี่ตาสิงจะยัดใส่สบานเบอะเลยนะคะ พูดแล้ว ยัดเข้าไปแบบนี้ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวสวนยาง อีกอาชีพหนึ่งที่ หลายๆคนแถวนี้ มีอาชีพนี้นะคะ เกษตรกรสวนยาง ของเรานี่ก็ไม่เยอะนะคะแต่มีบางเจ้าก็พันต้นพันห้าก็มี อันนั้นคือ อ่าเทียบกับราคายางช่วงนี้ก็ถ้าพันขึ้นนี่ก็สบายเลย นี่แหละค่ะ ขี้ยาง จะมีกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่น กลิ่นน้ำกรด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะนี่แหละค่ะที่ทำให้ เราไม่ได้ไปคืองานของเราในวันนี้ แต่คราวหน้านะคะ จะพยายามไม่ให้ตรงเนาะอันนี้ก็คือเรา กรีดครั้งแรกนะคะถ้าเราไม่ทันนี่เราต้องเหมารถไปขายที่นู่นนะคะซันเว เราก็เลยต้อง เก็บ พร้อมเพื่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พวกเราแล้วก็แม่น้องแม่แม่แหลมคิดว่าวันนี้นะคะกำลังใจคงจะล้นหลามนะคะรวมถึงกำลังใจจากพวกเราด้วย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ